ส่วนนายกอนุทินชาญวีรกูลยืนยันว่าเฟส 2มาแน่
อืม
แล้วก็จะเร่งดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนที่จะมีการยุบสภา
ค่ะ
แล้วงานที่เคยไปกล่าววันก่อนฮะที่ไปพูดถึงเรื่องการขับเคลื่อนประเทศเรื่องการฟื้นเศรษฐกิจต่างๆพูดถึงคนละครึ่งพลัสไว้ด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองไปฟังนายกพูดว่ายังไง
การเมืองทำอะไรโดน เหมือนอย่างเช่นคนละครึ่ง plus ถ้าเกิดผมไม่เชื่อแบบบริบทเก่าอุ้ยไม่ได้นะอันนี้ลุงตู่ทำมาอ้าวแล้วลุงตู่เป็นใครอ่ะลุงตู่ก็นายผมอ่ะทำมาดีแล้วก็ทำต่อไปสิกลัวไปลอกข้อสอบก็ใส่คำว่า plus เข้าไปตั้งแต่เข้ามาการเมืองทำอะไรโดนด่าหมดยกเว้นคนละครึ่ง plus นะครับเดินไปไหนมีแต่คนชมหมดครับนะครับก็ ถือว่า เราต้องไม่หัวแข็งนะครับแล้วก็อย่าไปคิดเราต้องยืดหยุ่น เหมือน
นี่
อืม
นายกนั่นหนูฮะ
ค่ะ
คนละครึ่งทำตามลุงตู่แล้วเติมพลัสไง
เออ
อะไรทำมาดีแล้วก็ทำต่อไปสิ
ค่ะ
แถมบ่นด้วยทำมาตลอดนี่โดนด่าทุกอย่างมีคนละครึ่งเนี่ย
เออ คนชม <chuckles>
ทำแล้วเนี่ยดีมีคนชม นะแต่จริงก็มีคนพยายามไปโจมตีนะ
ค่ะ
ทางฝั่งเพื่อไทย
ใช่
พยายามจะโจมตี
ค่ะ